สวัสดีทุกคนตอนนี้อยู่ธารน้ำตกกันแม็กจะพามาทำอาหาร ดูสถานที่ก่อน นี่ นี่ เป็นไงล่ะ คือแม็กเนี่ยจะชอบทำอาหารที่ดีๆ ให้คนที่พิเศษพิเศษทาน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักเป็นอะไรอย่างเงี้ย คนพิเศษหรือว่าแฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะมีอยู่หลายเมนูนะ ที่ทุกคนก็บอกว่าอร่อยกันแต่มันจะมีอยู่เมนูนึงที่ ห้ามพลาด นั่นก็คือตุ๋นยาจีน และส่วนมากเนี่ยแม็กจะทำเป็นขาหมู แต่ว่าวันนี้เนี่ยแม็กจะทำเป็นไก่ เพราะว่าไก่มันหาง่ายกว่า เรามารู้จักวัตถุดิบกันเลยดีกว่า คืออันแรกเลยเนี่ยก็คืออันเนี้ย อันนี้คือโกจิเบอรี่ โกจิเบอรี่ก็คือเก๋ากี้ เก๋ากี้เนี่ยมันจะบำรุงสายตา วิตามิน เอ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะ ก็คือ ชงใส่น้ำกินก็ได้ อันที่สองก็คือตังเซียง ตังเซียงเนี่ยมันจะเป็นแท่งๆอย่างเงี้ย อันนี้คือตังเซียง หรือตาลเส้น ภาษาที่จะบอกว่าตาลเส้น อันนี้เนี่ยเสริมการทำงานม้ามและกระเพาะอาหาร เสริมภูมิคุ้มกัน เหมาะกับคนที่มีการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ย เบื่ออาหารลดความดันโลหิตช่วยนอนหลับอะไรอย่างเงี้ย ตัวปักคีปักคีหรืออึงคีบำรุงพลังลมปราณขับปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ย ระงับเหงื่อ กระตุ้นการไหลเวียนเลือดตัวเนี้ย เง็กเต็กบำรุงหยิน เพิ่มความชุ่มชื่นแก่ร่างกาย แก้ปากแห้งคอแห้งกระหายน้ำ บำรุงกระเพาะตัวเนี้ย ห้วยซีกอยจีน ตัวนี้มันเป็นพืชตระกูลกอยเหมือนที่เราไปอ่าที่เขาไปหากอยมาขายกันในบ้านเรานั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เป็นกอยของจีนนะ เป็น บำรุงอวัยวะกระเพาะม้ามตับไตบำรุงหยินหยางในร่างกายให้สมดุล อันนี้เห็ดหอม เห็ดหอมเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะใช้แบบไหน คือว่าในการใช้เห็ดหอมเนี่ยมันอยู่ที่จุดประสงค์ คือจุดประสงค์เนี่ยถ้าเราจะทำทำอาหารที่มันรสหอมจัดขึ้นมาเนี่ย อย่างเช่นตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยให้ใช้เห็ดหอมแห้ง แล้วก็ไปแช่น้ำนี่ก็เป็นเครื่องตุ๋น เดี๋ยวพวกเธอจะหาว่าฉันสกปรก ฉันเตรียมตัวมาแล้วพวกเธอไม่ต้องดราม่า เดี๋ยวก็จะหาว่าทำอาหารไม่ใส่ถุงมือสกปรกนู่นนี่นั่น คือฉันทำอาหารอยู่ป่านะ ฉันไม่ได้ทำอยู่ภัตตาคารนะจ๊ะ บอกก่อน แต่ฉันจะใส่เพื่อพวกเธอ คือสำหรับแม็กนะไก่ตุ๋นยาจีนหมูตุ๋นยาจีนอ่ะเป็นอาหารที่แบบว่าที่แม็กทำบ่อยเวลารับแขก เพราะว่ามันเป็นอาหารที่ดีมีประโยชน์ ก็คือมันเป็นซุป มันก็เป็นยานั่นแหละบำรุงอะไรต่างๆนานา คนที่จะมาวังซาตานเนี่ยก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆกลับไป สุขภาพดี สุขภาพจิตดีอะไรอย่างเงี้ย อันดับแรกเนี่ย <laughs> เราจะมาปรุงกันก่อนแต่แม็กจะไม่บอกยี่ห้อนะ อันดับแรกเนี่ยในการที่จะ ทำน้ำซุปอะไรก็แล้วแต่สำหรับแม็กนะ ก็คือสิ่งแรกอ่ะ ใส่เกลือก่อน ใส่เกลือไปปลายช้อนเท่านั้น ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเนี่ยมันขาดไม่ได้ในอาหารจีนอ่ะ แต่ว่าในเมนูไก่ตุ๋นยาจีนเนี่ยเครื่องปรุงมันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายเลย เพราะว่ามันจะดูดเอาอ่าสมุนไพรแล้วก็ไก่เท่านั้นมารวมกัน ซอสหอย ไม่ได้เยอะ ช้อนเดียว ผงปรุงรสเนี่ยแม็กจะเลือกใช้ผงปรุงรสที่เป็นผงปรุงรสหมู เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันกลมกล่อมกว่าผงปรุงรสไก่ แต่จะไม่บอกยี่ห้อ ใส่เข้าไป ซุปก้อน เราก็จะเริ่มมาใส่ เครื่องตุ๋น เครื่องตุ๋นที่มันเป็นห่ออย่างเงี้ย ใส่ลงไป แต่ว่าถ้าใครซื้อเครื่องตุ๋นที่เป็นห่อเล็กๆมาน่ะ พยายามหลีกเลี่ยงนะไอ้ตัวเนี้ย สองตัวเนี้ย อบเชยกับอะไรนะ ดอกอะไรสักอย่างนี่แหละ เพราะว่ามันจะกลิ่นฉุน มันจะทำให้ตุ๋นของเราอะกลายเป็นพะโล้ ต้องดูดีๆ แล้วเราก็ใส่สมุนไพรที่เรามีเข้าไป ทั้งหมด แล้วเรามาพูดถึงเห็ดหอม เห็ดหอมเนี่ยเราก็แช่น้ำไว้ อย่างนี้ เห็ดหอมแห้ง เพราะว่าเราต้องการความหอม การใช้เห็ดหอมแห้งเนี่ยเพื่อต้องการความหอม ความที่มีกลิ่นแรง แต่ว่าถ้าจะใช้แบบต้มจืดหรือว่าอะไรแบบกลิ่นที่มันไม่แรงมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้เป็นเห็ดหอมสดไปนะ แต่ว่าบางคนใส่น้ำเห็ดหอมไปอันนั้นแม็กไม่แนะนำ น้ำที่เราแช่เห็ดหอมเนี่ยผลวิจัยออกมาแล้วว่ามันเป็นพิษนะ พอเราแช่เห็ดหอมแล้วเนาะ อย่างน้อยๆเนี่ยแช่หนึ่งชั่วโมง แล้วคราวนี้เราก็บีบน้ำออก บีบน้ำออก โอเค วัตถุดิบเราก็มาอีกอย่างหนึ่งแล้วเนาะ นี่ก็เป็นผู้พลีชีพวัตถุดิบเราอีกอย่างนึง แต่ว่าอันเนี้ยจะไม่สามารถตุ๋นยาจีนได้ เราควรที่จะอบพะโล้ดีกว่า แล้วก็ใส่ถั่ว <laughs> พอเราใส่สมุนไพรเสร็จหมดแล้วให้เราปิดฝา ปิดฝาให้มันอบให้มันหอม ให้มันคายน้ำคายกลิ่นคายอะไรออกมา เอ้า ลืม ที่จริงอันนี้ต้องใส่เป็นอย่างแรก น้ำตาลกรวด ใส่ไปเลยเม็ดนึง เม็ดแค่นี้น่าจะพอ ตอนนี้เครื่องสมุนไพรจีนต่างๆ เครื่องตุ๋นยาจีนเนี่ยหอมฟุ้งเลย แล้วทีนี้เราก็จะมาใส่วัตถุดิบของเรา นี่ไง คือแม็กอะต้องการไก่ คืออยากกินอะไรที่เบาๆท้องหน่อยอะตอนแรกก็ว่าจะเอาขาหมูแต่ไม่ดีกว่าเป็นไก่ แต่ไก่เนี่ยแม็กเลือกเป็นส่วนนี้ สะโพก คือมันเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดสำหรับแม็กแล้วอะใส่ลงไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่ใหญ่ๆไปเลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะล้น เพราะว่ายังไงมันก็ล้นอยู่แล้วจ้า ตอนนี้แม่จะมาพูดถึง นี่หัวไชเท้า หัวไชเท้าก็คือถ้าเป็นภาษาจีนก็จะใช่ถั่ว หรือเปล่าจำไม่ได้ แต่มันแปลว่าผักหัว ผักตระกูลหัว หัวไชเท้าเนี่ย แต่ว่ามันก็คล้ายๆแม็กเหมือนกันนะหัวไชเท้าเพราะว่า แต่ก่อนแม็กก็กวนตีนไง แล้วคราวเนี้ย หัวแม็กเนี่ยก็มักจะไปไชเท้าคน เอาไปรุ่นน่ะเนาะตัวจี๊ดอ่ะ ตัวจี๊ด แต่จะไม่เอาหมด ส่วนนี้ก็คือ fuck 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 ที่แปลว่า ไม่พูดดีกว่า ที่จริงอ่ะ การมาทำอาหารคนเดียวแบบเนี้ย มันก็ทำให้เราสบายใจนะ ตอนทำ แต่ตอนขนของมากับตอนเกม <laughs> จะบ้า เราก็อยากจะทำอะไรให้มันแบบ ไม่ใช่แค่ทำอาหารเฉยๆเออ มันไปทำอาหารที่ท่าน้ำตก บรรยากาศดีอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ยากที่สุดในการทำฟักก็คือการเอาเปลือกออก ในระหว่างที่เราตุ๋นไปเนี่ย เราตุ๋นไฟอ่อนๆไปนะ ในภัตตาคารน่ะแพงมาก เพราะเขาตุ๋นตั้งสิบชั่วโมง ตุ๋นไปก็ต้องตักฟองออกเรื่อยๆ ตักฟองออกเรื่อยๆ เพราะให้น้ำมันใส ไม่ว่าจะเป็นการตุ๋นอะไรทุกอย่างอะให้ใส่ผักอะชิ้นโตๆไว้ก่อน มันไม่ใช่อาหารไทยที่เราจะใส่พอดีคำ ชิ้นแบบนี้พอดี อันนี้พอดี แล้วเราก็มาทำสวยๆ การทำสวยๆก็คือทำเป็นสี่เหลี่ยมแล้วใช่ไหม แล้วก็มาขีดตรงกลาง อยากให้ทุกคนเห็นจัง ขีดให้มันเป็นอย่างเงี้ย
Wow.
ไก่ตุ๋นยาจีนอ่ะ มันไม่ได้มีวิธีแบบวิถีพิถันอะไรหรอก มันพิเศษที่เครื่องตุ๋นยาจีน แต่แม็กอ่ะก็คล้ายๆแบบแอบจีนอยู่นะวันเนี้ย รู้ไหมจีนตรงไหน สีผมแม็กไง แม็กมี inspiration มาจากซุนหงอคง เพราะว่าแม็กก็เหมือนนะซุนหงอคงเนี่ย ใครๆก็บอกว่าแม็กเหมือนอยู่นะ หัวไชเท้า ทิ้ง ไม่เอา ตัดชิ้นหนาๆใหญ่แบบนี้เลย คือที่ต้องตักฟองออกอ่ะ เพราะว่าเราอยากให้น้ำซุปเราอ่ะมันใส น้ำซุปเนี่ยมันก็จะแบบว่า มันจะมีเลือด มีเลือดจากกระดูกไก่ คือพอมีเลือดจากกระดูกไก่ปุ๊บอ่ะ มันก็จะเป็นฟองข้างบน เดี๋ยวนะ ขอชิมแอบชิมหน่อยไม่ได้ ชิมไม่ได้ เดี๋ยวพวกเธอจะดราม่า ต้องมีช้อนใช่ไหม ต้องมีช้อนชิมใช่ไหมได้ ฉันมี ฉันมีช้อนชิมแล้วนะ อืม อร่อย มันอร่อยมากฉันอยากจะบอกพวกเธอ คือฉันจะตุ๋นไปเรื่อยๆนะ ตุ๋นไปแบบว่า ฉันจะนั่งพูดอยู่เนี่ยสิบชั่วโมง ให้มันเหมือนภัตตาคารที่เขาตุ๋นไก่สิบชั่วโมงกันฉันแบบนั้นเลยพวกเธอจะดูฉันไหมล่ะพวกเธอจะนั่งดูฉันไหมล่ะสิบชั่วโมง ฉันจะต่อ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า อี พี หก ไก่ตุ๋นเนี่ย ตอนนี้มันจะล้นหม้อแล้วอะ มีอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้ใส่เลย ลืม แต่อันเนี้ย มันก็คือผงนัว คือถ้าใครไม่ใส่ผงนัว ไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่พวกเดียวกันกับแม็ก คนละสปีชีส์คนละเซิร์ฟ คนละกลุ่ม คนละคนละสิ่งมีชีวิตคนละแบบ คือไม่ได้ ฉันไม่ใส่ไม่ได้ ใส่เยอะยิ่งเลอะประสบ <laughs> คืออยากให้ทุกคนมาได้กลิ่นตอนนี้เองเลย มีทั้งกลิ่นธรรมชาติ มีทั้งเสียงน้ำตก มีทั้งกลิ่นหอมสมุนไพรจีน อืม หวานมาก อืม อืม ควันแสบตามาก แล้วผ่านไปสิบชั่วโมง เธอเชื่อฉันหรอ ไม่ต้องเชื่อฉันหรอก ฉันก็โกหกพวกเธอไปงั้นแหละ หอมมาก หอมสุดๆ คือมันหอมสมุนไพรจีนอ่ะ คือเราก็ใส่สมุนไพรจีนไปเยอะ เสร็จแล้วไก่ตุ๋นยาจีน เชิญจ้ะ ทีนี้เรามาชิมกันเลยดีกว่า กลิ่นอะหอมมาก คือหอมเครื่องสมุนไพรจีนอะไม่ต้องห่วง หอมอยู่แล้ว ยิ่งทำกับหม้อดินนะ สุด อืม ควันเข้าตา <laughs> ไม่ได้เราเล่น อร่อยมาก คือเห็ดหอมเราอ่ะ จะเป็นชิ้นโตๆอย่างเงี้ย แล้วดูไก่เรา นุ่ม ดึง ชิมเนื้อไก่ คำเดียวไม่ไหวอ่ะ ขอเห็ดหอม อือหือ เห็ดที่อร่อยที่สุดในโลกคือเห็ดหอม เชื่อฉัน ไม่เคี้ยวเวลาพูดไม่พูดเวลาเคี้ยว สุดยอด เอาล่ะ ไม่ไหวแล้วฉันขอตัวเอากลับบ้าน ไปกินข้าว ไปกินกับข้าวก่อน เพราะว่า ฉันหิวข้าวแล้วอ่ะ ถ้าใครอยากกินทำไม่ต้องมาหาทำซื้อไปทำบอกหมดแล้วว่ามันมีอะไรบ้าง ไม่ได้ยาก ขอกินอีกอีกคำ อันนี้ไก่ อื้อหืออื้อหือร้อน เห็ดหอม เห็ดหอมแบบหวานมากอ่ะ ผ่านการตุ๋นเคี่ยวมา หืมเอาล่ะ วันนี้ขอตัวก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าต่อ แต่แม็กก็ยังไม่รู้หรอกว่าแม็กจะทำอะไร แต่ว่า อี พี ถัดไปเนี่ย ก็จะพยายามหาอะไรใหม่ๆ หรือถ้าทำอาหารก็จะทำอาหารเมนูใหม่ มันคิดไม่ออก ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ให้แม็กด้วยนะ เพราะว่าแม็กจะทำช่องนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็รอติดตามแม็กด้วย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณกัลยาณมิตร ขอบคุณมิตรสหาย หรือคนที่รู้จักและไม่รู้จักที่เข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะ ยังไงไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้พอแค่นี้ก่อน ไว้เจอกัน อี พี ถัดไป บ๊ายบาย สวัสดีนะ ขอกินก่อน